สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ มันมากจีนนะคะก็สูงใหญ่ตบหนักตบพื้นแตกเลยค่ะ เสียดายช่วงเซตหนึ่งเซตสองนะคะ ไทยเนี่ยแผ่วปลายจากที่แต้มนะคะเท่ากันช่วงไทยเซตนะคะบอลแรกเราไม่ดีค่ะทำให้โดนจีนเนี่ยปาดไทยเซตได้ในที่สุดทำให้นัดนี้นะคะไทยพ่ายจีนไปศูนย์ต่อสามเซตค่ะด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อยี่สิบห้า ค่ะ ส่งผลนะคะให้จีนได้เข้าไปชิงเหรียญทองกับญี่ปุ่นค่ะ ส่วนไทยนะคะก็หล่นไปชิงอันดับสามกับเวียดนามค่ะ ซึ่งต้องยอมรับเลยนะคะว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยใหญ่มากและตบหนักเหนือบล็อกไทยค่ะ นัดนี้นะคะจีนบล็อกไทยเนี่ยไปทั้งหมด สิบ ลูกค่ะ เสิร์ฟ ace นะคะอีก เจ็ด แต้มหลี่หญิงหญิงนะคะก็ top form มากทำแต้มให้จีนเนี่ยรัวๆเลยค่ะ เรานะคะสู้เต็มที่แล้วในกีฬาของเราเนี่ยใส่สุดมากล้มลุกคลุกคลานค่ะทำเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียใจค่ะ โดยนัดนี้นะคะผู้ทำคะแนนสูงสุดให้ไทยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ top form จริงๆค่ะนัดนี้ชัชชุอรโมกศรี ยี่สิบเอ็ด คะแนน จากการตบ สิบเก้า บล็อก หนึ่ง แล้วก็เสิร์ฟ ace หนึ่ง ค่ะ เปอร์เซ็นต์ตบของน้องนะคะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็ดีมากเลยค่ะ นอกจากทำแต้มหลักให้ไทยในนัดนี้แล้วนะคะ ยังช่วยขุดบอลได้ถึง เจ็ด ลูกค่ะ รับบอลแรกมากที่สุดในทีมเลยค่ะ สิบหก ลูก ส่วนรอง top score นะคะคือบีมพิชยาค่ะ เก้า คะแนน จากการตบทั้งหมด เก้า คะแนนเลยค่ะ แนนทัดดาวนะคะ แปด คะแนน เตยหัตถยา ห้า คะแนนค่ะ เพียวอัชราพร สี่ คะแนน หมดวิภาวี หนึ่ง คะแนน นัดนี้นะคะบุ๋มบิ๋มเล่นดีค่ะ ดูรูปเกมแล้วนะคะ จีนก็มาดีจริงๆแหละค่ะ ตบหนักนะคะเหนือบล็อก แถมบล็อกก็สูงใหญ่ กัปตันหยวนซินเย่นะคะ ซึ่งสูง สองร้อยสอง เซนติเมตรเนี่ยบล็อกไปทั้งหมด สี่ แต้มค่ะ ส่วนหลีหญิงหญิงนะคะ ที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรก็บล็อกไปทั้งหมด สาม แต้ม เต็มที่แล้วค่ะไทยแลนด์ เมื่อดูข้อมูลนะคะ สาม ครั้งย้อนหลังของเอเชียนเกม ปี สองพันสิบ นะคะ ไทยได้ที่ ห้า ค่ะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไทยได้เหรียญทองแดง และปี สองพันสิบแปด ไทยได้เหรียญเงินค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบ้านเรา มาลุ้นกันค่ะ ว่าไทยนะคะจะคว้าเหรียญทองแดงปีนี้ได้สำเร็จหรือไม่ พบกับคู่ปรับเก่านะคะ อย่างเวียดนาม ที่รายการนี้ก็มาดีมากค่ะ ทะลุถึงรอบชิงที่ สาม ได้ จัดเต็มแน่นอนทั้งคู่ค่ะ มันแน่ๆ แต่เวียดนามนะคะได้พักร่างกายนานกว่าค่ะ เพราะแข่งเสร็จตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ แต่สาวไทยของเราเนี่ยก็ใจเกินร้อย สู้ไม่ถอยแน่นอน พรุ่งนี้นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รอบชิงเหรียญทองแดง ไทยนะคะ พบกับเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะ และ พี พี ที วี สามสิบหก ค่ะ รอเชียร์กันค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ